I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
กูก็ไม่รู้
เราก็อยู่กับโซนิกแดงครับ อีแดง รถใครไม่รู้ครับเห็นจอดดีจอดอยู่สวยดีครับ เราก็เลยจะมารีวิวสเต็ปมั่วๆ
มั่วราคา
<laughs> อยู่กับเจ้าของเจ้าของจำเป็นครับ
ไม่
เจ้าของจำเป็น
ไม่ใช่ของ
คนรีวิวจำเป็นครับ
เอาไล่จาก
ล้อล้อก่อนล้อก่อนล้อก่อน
ข้างบนเลยข้างบนเลย รอเฮียเขาไล่จากข้างบนเลย
เออเขาเขาไล่จากล้อ
รอ
เออ ล้อนี่
รอฟอคอนครับ
ล้อของอะไรวะเนี่ย
สมัยซื้อประมาณ
ฟาคอน
คู่ละห้าร้อยบาทครับ
ใช่เอาไม่รู้นะครับเจ้าของมันไม่อยู่น่าจะใช่ครับ
เดาเดาครับเดาเดา
<laughs> ยาง ยางอะไรวะโคตรเล็กเลย ยางนี่เป็นเบอร์
สี่ห้าทับเก้าสิบ
เบอร์สี่สิบห้าทับเก้าสิบครับผม ก็มีจุ๊บ จุ๊บยิ้มครับ จุ๊บยิ้มสงสัยเก็บได้ครับ
ปั๊ม ปั๊มของอะไรวะ
ปั๊มเต่า จานเป็นจานเจาะครับน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยสามร้อยนี่นะครับ ปั๊ม ปั๊มหลังเต่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปั๊มด้วงมั้งด้วงหรือเต่าวะด้วง ราคาราคาไม่รู้เหมือนกันครับ สายถักครับ สายถักนี่มีเท่าไหร่ประมาณสี่ร้อยแหละมั้ง
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยกว่าบาท ก็มีพวกน็อตไทเทครับ ก็ ชุดบนเลยแล้วกัน ชุดบน
จุดบนฐานดำ
นี่
ฐานดำ
เป็นปั๊มเป็นปั๊มร้อยครับฐานดำ ราคาไม่รู้ครับเจ้าของไม่อยู่ นี่เป็นสวิตช์นาตัสครับ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่สวิตช์ไฟหน้าครับ อ๋อเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยครับ โอ้โหมี แอล อี ดี ร่วง แอล อี ดี ครับสว่างตาแตกครับ ดี ก็ มีมีมีโซ่ครับ โซ่เป็นโซ่เขียวครับน่าเป็นโซ่เขียวธรรมดาครับ เส้นแล้วสามร้อยกว่าบาทนะ ประมาณนี้ เบาะเบาะนี่ของอะไรวะเนี่ยเป็น เบาะเบาะเบาะของอะไรวะ
อาร์ตป่ะ อาร์ตมั้งถ้าอ่านไม่ผิด
เบาะของอาร์ตนะครับ
อาร์ตอาร์ต
อันนี้ครับ ทีเด็ดครับ <laughs> เจาะตาเพชรนะครับ บางคนหลังน่าจะเจาะเองครับ ดูสภาพเหมือนจะใช้ลนไฟเจาะของ ก็จะมีท่อท่อ ท่อท่อ
พ่อไม่ไม่ไม่รู้นี่ยี่ห้อ
ท่อเป็นของอะไรไม่รู้แต่เป็น
แต่ของบอกสมัยซื้อแรกๆประมาณสองพันสองครับ
แต่เป็นทรงทรงเขาเรียกทรงอะไรนะทรงพ่อกูอะ
มั้ง
มีก็มีสาย สายมาน้ำแต่งครับ น้ำแต่ง มันมีคาบูครับ คันนี้ลูกเดิมครับคาบู คาบูใบเดียวครับเจ้าของมันบอกเมื่อเช้า
ไม่มีอ่ะ หมดละ
หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกนี่ใบเท่าไหร่นะน่าจะไม่เกินพัน
ยอกซี่
นี่ มือลิง มือลิงแต่งครับ กระสายแต่ง เบรกได้ปะ น่าจะได้ ครับหมดแล้วครับจบรีวิวไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับโซนิกแดงครับ แฝดแฝดโซนิกเหลือง